ครับ อันนี้เป็น Nissan Frontier สองจุดเจ็ด นะครับ ที ดี ที ดี นะครับ รถเครื่องดีสภาพดี เครื่องดี แอร์เย็นนะครับแชสซีไม่ผุเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอนะครับ ภาษีขาด มิถุนาที่ผ่านมา
ครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ที ดี สอง สองพันเจ็ดร้อยซีซี เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ครับผม ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนี่ก็มีอีกเจ้าหนึ่งเข้ามาดูอยู่ครับ ครับแอร์เย็นครับแอร์เย็นครับ แอร์เย็นได้เลยถ้าอยากให้เย็นกว่านี้ก็ไปล้างเอาโอเค รถเครื่องดีสตาร์ทติดง่ายครับ รีบเลยครับ เดี๋ยวขายไปก่อนนะครับ
ครับก็เป็นรถที่ลูกค้าเอามาตีเทิร์นรถ คันใหม่ไปนะครับ สนใจก็โทรมาได้นะครับ ครับรถก็อยู่ในตัวเมืองชัยภูมินะครับ รถอยู่ในตัวเมืองชัยภูมินะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด โทรมาทักมาครับ เดี๋ยวขายไปก่อนนะครับ